สวัสดีค่ะ
อุ้ยตายแล้วคุณแม่ค่ะกระเป๋าใหม่เหรอ
แน่นอนช่วงนี้
แต่เท่าไหร่คะเนี่ย
30,000 กว่าๆเบา
อุ้ยตาย อุ้ยเป้าเลยคะ ก๊อปเกรดเอหรือเปล่าคะ
ๆดูหน้าฉันนะคะถึงหน้าฉันจะอย่างเงี้ยฉันไม่เคยจับของก๊อปนะเธอ
แน่ใจไม่ได้นะคะคุณแม่เดี๋ยวนี้มันมีของปลอมค่ะแบบปลอมได้เหมือนมาก เดี๋ยวมาดามเม้าท์จะพาคุณแม่ไปพบผู้เชี่ยวชาญค่ะให้นางสกรีนค่ะว่านี้ของจริงของเก๋
อ่ะเดี๋ยวลองเรียกมาดูละกัน
เดี๋ยวเชิญคุณแม่นั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาดามเม้าท์นะคะพาทุกคนมาอยู่ในรายการอะไรนะคะพระพันปีค่ะ
เม้าท์กะตัวแม่
เราไหว้ค่ะคุณลูก
ซึ่งในวันนี้นะคะมาดามเม้าท์มีแขกรับเชิญสองท่านด้วยกันก็คือพระพันปีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีคุณแม่พระพันปีนะคะ และน้องพิมพ์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้น้องพิมพ์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
พิมพ์นะคะชื่อพิมพ์เรียกกันว่าพิมพ์ก็ได้ง่ายๆแล้วก็เป็นแม่ค้าตัวเล็กๆนะคะที่ขายของอยู่ใน
มากค่ะ
Facebook นะคะขายของแท้ราคาถูกค่ะ
แม่ก็ไปถอยมาหนึ่งใบนะคะเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยที่ไปถอยมาเนี่ยของจริงหรือของปลอม
ค่ะ
ให้น้องเขาดูให้ดูเลยแล้วกัน
เรามีวิธีการดูยังไงบ้างคะน้องพิมพ์ว่าเฮ้ยของจริงเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างเนี่ยเราพูดถึงหลุยแล้วกัน
หลุยนะคะอย่างแรกนะคะเราต้องดูทรงของมัน การเย็บนะคะคุณพี่เมาส์ค่ะการเย็บเนี่ยหลุยนะคะทุกใบจะเย็บมือ นะคะจะไม่ใช้เครื่องจักรเย็บเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าแบบการ รอยเย็บเนี่ยมันเสมอกันไหม
เกิดว่าซื้อมาแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราส่วนใหญ่เราซื้อออนไลน์เนาะซื้อออนไลน์ของออนไลน์มันไม่เห็นมันจะดูไงได้บ้างอะน้องพิม
เราต้องขอรูปเต็มใบ
รูปเต็มอย่างแรกรูปเต็มใบค่ะ
รูปเต็มใบนะคะหน้าหลัง ด้านข้าง ข้างซ้ายข้างขวา ก้น นะคะทำไมถึงต้องให้ดูอย่างนี้
ใช่กำลังจะถาม
เพราะว่าหลุยนะคะเขาจะวางลายของเขาไว้ ตรงนี้ปลายนี้ต้องอยู่ตรงนี้ปลายนี้ต้องอยู่จุดนี้ เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกันทุกใบ เราเอามาดูได้เลยนะคะตารางอย่างนี้ด้านข้างนะคะเขาจะเย็บอยู่ที่ตรงไหนลายมันต้องแปะกันติดกันเห็นไหมคะ อย่างนี้ตรงก้นนะคะเขาก็จะมีลายของเขาอีก มันจะต้องชิดอย่างนี้ฝั่งนี้เป็นอย่างนี้ทุกใบเหมือนกันหมดเพราะว่าเขาคัดกันมาอย่างดี เหมือนกันค่ะด้านหลัง
นี่คุณแม่ได้ดูบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยดูเลยเหรอคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะเนี่ย
เงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ
ต้องโง่ด้วยอ่ะ อุ้ยขอโทษขอ
เราเชื่อใจแม่ค้า
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาหลอกเราหรือเปล่า
อ่ะ
นะคะ ส่วนต่อไปที่เราต้องดูนะคะก็คือ
ส่วนที่สองค่ะนอกจากรูป
หมุดค่ะอะไหล่ต่างๆอะไหล่ทองของเขานะคะหลุยนะคะจะปั๊มอะไหล่ทุกตัว จะมีคำว่าหลุยส์ วิตตองเนี่ยวงๆอยู่อย่างนี้นะคะทุกตัวค่ะ ดูได้
ตรงหมุดของมันเนาะ
ใช่
ใช่ตรงหมุดมันจะมีคำว่าหลุยส์ วิตตอง
ด้านหลังนะคะหมุดที่มันติดกันด้านหลังก็มีนะคะ ก็มีคำว่าหลุยส์ วิตตองเหมือนกัน
อ๋ออันนี้มีค่ะแสดงว่าของคุณแม่แท้นะคะการันตีค่ะ
โอ้โห เสียเงินไปตั้งขนาดนี้
แสดงว่าซื้อกระเป๋าก็ไม่ว่าของซื้อผู้ชายนะคะหลังจากเรื่องหมุดแล้วมันมีข้อสังเกตอื่นๆอีกไหมคะ
เปิดมาดูด้านในนะคะ
คุณแม่อะไรมาคะเนี่ย
คุณแม่ ผ้าคีริ้วมาได้เหรอคะ พกผ้าคีริ้วมาทำไมคะคุณแม่คะ
จริงๆแล้วอาจจะเป็นของเด็กเมื่อคืนหรือเปล่าคะ
ขโมยใครมาคะเนี่ย
ผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำหมา
โอเคพอเรามาดูข้างในนะคะ lining ข้างในเนี่ย มันก็ต้องสวยการเย็บมันต้องเนี้ยบทุกอย่างนะคะเห็นไหม stitching ต่างๆนะคะมันต้องเนี้ยบมันต้องดูดีนะคะให้สมกับที่เราจ่ายเงินไปตั้งเท่าไหร่
20,000 กว่าบาท
เท่าไหร่นะคะ
20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาทคิดว่าตัวเองซื้อมาแพงไหมคะ
คิดว่าซื้อมาไม่แพงนะต่อรองราคากันอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน
พักหนึ่งนี่นานเท่าไหร่คะ
โอ้โห2-3 วัน
2-3 วันเลยเหรอคะโอ้ย
2-3 วัน
ถ้ามาต่อรองกันนี้ 2-3 วันโดนตีหัวไปแล้วค่ะ
ใช่
โอเคอ่ะเรามาดูตรงนี้กันต่อค่ะ
จุดที่สี่แล้วสิ
อื
อะไรนะ
ม
อะไหล่นะคะอะไหล่ต่างๆเขาก็จะมีปั๊ม LV ไว้ด้วย
อ๋อ
เราก็ต้องดูรูปทรงอะไหล่นะคะไม่ให้มันดูก๊อกแก๊กมากมายเนี่ยอย่างดูสิอันเนี้ยมันก็แบบโอเคใช้ได้ดีเห็นไหมเป็นสปริงดีอย่างดีเลยของดีคือของแพงเราต้องมั่นใจว่ามันของดีถูกไหม
โอ้โหใช่ใช่ใช่
เขาต้องใช้ของที่ดีที่สุดมาให้เรา
เคยขอเมาหน่อยมีเพื่อนซื้อหลุยมาใช่ป่ะแล้วนางก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยไปถอยมาจากฮ่องกงอย่างเงี้ยเขาบอก
ค่ะ
อืม
งานเขาดีนะดูสิไม่เชื่อดูแล้วนางก็เอาขึ้นมาใช่ป่ะแล้วนางก็รูดซิปกับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแปะ
สิบแต่ใจเหตุการณ์นั้นฉัน
แตก
แต่
จำได้
ไม่ได้ระบุว่าใครนะคะน้องพิมพ์ไม่ได้ระบุว่าใครค่ะไม่ได้ระบุว่า
ฉันจำได้ มิตรสหายเก่าพวกเราเอง
คือจะบอกว่าหลุยเนี่ยซิปอะมันแข็งแรงมากนะ
อืม โอ้ย โอ้ยถ้าแตกขึ้นมาเดี๋ยวคุณแม่หน้าแตก
ใจเย็น อู้ใจเย็นค่ะอย่าแหกอะไรขนาดนั้นค่ะ
โอ้ย
เสียวค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะของถ้ามันเป็นของแท้ของดีเนี่ยแหกเท่าไหร่มันก็ไม่พัง
อ๋อ
จุดต่อไปแล้วคะน้องพิมพ์มีอีกปะ
อ่ะมีค่ะอันนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่า brand stamp ค่ะ
อืม
คำว่า Louis Vuitton Paris นะคะ Made in France แล้วก็จะมีตัว R อยู่ด้านบน
แล้วมันมีแบบหลุยส์วิตตอง Made in Thailand อะไรอย่างงี้
อยากซื้อไหมนะคะมีนะคะมี Made in Thailand ก็มีค่ะแต่จะอยู่ตามแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เขาขายกันไม่ค่อยแพงมากไปแบบ99
อ๋อมี Made in Thailand ก็มีใช่ไหม
บาทเงี้ยค่ะมี
อืม
โอ้ยคุณแม่คะคำว่า French ของคุณแม่เนี่ยตัว A หันไปด้านขวาหรือเปล่าคะ
แต่ก็ดูดีนะคะนี่ดูแล้วดูดีค่ะ
มาดามเม้าท์พูดเล่น
เริ่มใจหาย
ลูกสาวหยอกเล่ นิดนึงอ่ะโอเค
ดูหน้าบ้างสิคะ
สแตมป์นะคะ
ตัวสแตมป์เนี้ยนะคะเขาก็จะมีทุกใบใบละแค่หนึ่งที่เท่านั้น
อุ้ยตายเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมีมากกว่านั้นล่ะ
มากกว่านั้นคือปลอม
อืม
เราคือบางทีอาจจะมีคำว่าหลุยส์ วิตตอง อีกที่หนึ่งแต่ว่าจะไม่ใช่หลุยส์ วิตตองปารีส made in France คำว่า made in France จะมีแค่ที่เดียว
อืม
โอเคอันนี้เข้าใจนะคะต่อมาเราดูที่ซิปค่ะ
อืม
หัวซิปนะคะหัวซิปก็จะดูดีมีชาติตระกูลนะคะไม่ก๊อกแก๊กไม่ดูพังง่ายนะคะ
หัวซิปยังมีปั๊มตราเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ต้องมีปั๊มตาทุกที่
แสดงว่าโลโก้มันก็ต้องตรามันก็ต้องคมชัดนิดนึง
ใช่คมชัดค่ะคมชัดลึกนะคะนึกว่าเป็นหนังสือพิมพ์ <laughs> โอเคมาต่อนะคะก็คือที่ date code ของเรานั่นเอง
อืม
date code นะคะเราจะมีตัวหนังสือ2ตัวแล้วก็ตัวเลขทั้งหมด4ตัวด้วยกัน
แล้วมันคืออะไรคะตัวหนังสือตัวเลข
ตัวหนังสือนะคะจะเป็นจุดบ่งบอกว่าผลิตที่ไหน เราก็ต้องไปดูโค้ดอย่างอันนี้คือ
อ่ะ
AR นะคะ A and มด R rat หนู
อืม
R
เอา
<laughs> R นะคะ
ชอบอ้ามากเลยค่ะ
ช่อง 18
ดูมีอารมณ์นะ AR เนี่ยนะคะจะผลิตที่ฝรั่งเศสหรือที่ฝรั่งเศสนั่นเอง
อืม
ที่แบบที่แรกที่เขาผลิตเลยคือเราจะต้องไปหาดูใน Google บ้างนะคะก่อนที่เราจะซื้อแบบ Brandname พิมแนะนำนะ
อืม
ว่าเรา ควรจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอะ
หาข้อมูล
ค้นหาข้อมูลกันก่อนไม่สามารถให้มีคนไปบอกได้ทุกอย่างถูกปะเราก็ต้องมีแบบภูมินิดนึงก็แบบมีภูมิคุ้มกันนิดนึงว่าเรามีอะไรอยู่ในหัวว่าเฮ้ยเราจะซื้ออะไรมันควรจะเป็นยังไง
อืม เหมือนโดนด่า
นะคะไม่ใช่อยู่เอะอะซื้อนะคะไปต่อเขาอยู่3วันอ้อนวอนเขาอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะคะ
ก็คือด่าละค่ะคุณแม่
<laughs> ส่วนตัวเลขนะคะ4ตัวหลัง
อืมอืมอืม
นะคะจะเป็นการบอก week ที่ผลิตแล้วก็เป็นปีที่ผลิต
มีที่ผลิต
อื
นั่นเอง
ม
อย่าง ตัวนี้นะคะ3089
อ่ะ
ตัวเลขที่1คือ3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวเลขที่3นะคะคือ
แปด
แปด
8 3กับ8เนี่ยรวมกันเป็นอาทิตย์ที่ผลิต
อาทิตย์ที่38
อาทิตย์ที่38
อืม
ตัวที่2เป็นเลข0ตัวสุดท้ายเป็นเลข9 รวมกันเป็น09ก็
อืม
อืม
คือปีที่ผลิตคือปี09แต่บางทีนะคะของปลอมมันก็มีเหมือนกันอีโค้ดอย่างเงี้ย
อ่ะ
มีตัวหนังสือ2ตัวมีตัวเลข4ตัวแต่คุณไปดูเถอะ มันเลขมั่วบางทีแบบอาทิตย์ที่68ของปีที่25อย่างเงี้ย
มันถึงเหรอคะ
มันยังไม่ถึงอ่ะ
พศเหรอคะ
อืม
ปีที่ 25
ใช่ไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูตรงนี้ให้เป็นด้วยก็ต้องนับเลขให้เก่งดูว่าอาทิตย์ปีนึงมีกี่อาทิตย์มีกี่อาทิตย์คะ
กี่อาทิตย์คะ
52ค่ะ
52
มันก็ไม่ควรเกิน 52ถูกไหมคะ
อื ม
แต่ปีสุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายของปีเนี่ยจะเป็นหยุดเขาเรียกว่าอะไรหยุดคริสต์มาส
อ่ะ
ของเมืองนอกถูกไหมคะ
อืม เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเลย 52 ไม่มี
52จะต้องไม่มีแน่นอนเนาะ อืม
แล้วก็ปี
จำไว้นะคะ
นะคะก็ ปีนี้ปีที่เท่าไหร่
15
ปี15ใช่ไหมคะ16ยังไม่มา17ยังไม่มา18ยังไม่มา
อืม
แล้วหลุยส์ วิตตองเนี่ยเพิ่งผลิตนะคะที่มี date code อย่างเงี้ยเริ่มขึ้นเมื่อประมาณปี85
อืมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น85มาขึ้นมาแล้วจนถึงศูนย์เออจนถึง15
ตลอด
ใช่ค่ะแต่ว่าปี85นะคะ
อืม
date code มันจะไม่เป็นอย่างนี้มันจะไม่เป็นเหมือนปัจจุบัน
อืมจะเป็น
มันจะเป็นตัวเลขมันจะเป็นตัวเลข3ตัว
อีกฟอนต์หนึ่ง อ
อืม
อ่า
ืม
โอ้มันลึกล้ำว่ะ
ตัวเลข ลึกล้ำค่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยแต่ตอนนี้คือมันคงที่อยู่ที่แบบนี้ละ
อืม
ตัวหนังสือ2ตัวตัวเลข4ตัว
ถ้าแบบอยากมีคำถามมากกว่านี้ถามกันได้ที่ไหนคะ
อ๋อมันจะมีห้องตรวจสอบนะคะกระเป๋า Brandname
อืม
ลอง search ได้ใน Facebook นะคะขึ้นช่อง search ข้างบนตรวจสอบกระเป๋า Brandname
อืม
อ๋อ
เข้าไปก็จะมีกูรูกูรู้กูรู้บ้างกูไม่รู้บ้างอย่างเงี้ยหลายคนอยู่ในนั้น
อืมที่
อ่า
เออ
อืม
ก็มี member อยู่เป็นหมื่นคนนะคะก็เขาก็ไปช่วยกันดู
แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ย อยากมีคนสนใจแบบว่าเฮ้ยอยากจะเข้ามาดูสินค้าหรืออยากมามีคำถามกับน้องพิมพ์สามารถเข้าไปคุยได้ที่ไหนบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใน Facebook ส่วนตัวพิมเลยค่ะพิมขายใน
อืม
Facebook ส่วนตัวแล้วก็
อืม บอกชื่อหน่อย
พิมพิกามโนหรทัศน์ค่ะ
ขอบคุณน้องพิมพ์มากนะคะ
ยินดีค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับรายการ
ขอบคุณค่ะ
เม้าท์กับตัวแม่นะคะแล้วก็ขอบคุณพระพันปีค่ะ
มากับตัวแม่ ขอบคุณค่ะ
ที่ถือกระเป๋ามาให้เราตรวจสอบกันนะว่าเป็นของจริงหรือของก๊อป
ค่ะ
เงินถึงและใจถึงค่ะอื
นะ เออค่ะ
ม
อาค่ะรายการเม้าท์กับตัวแม่นะคะขอลาไปก่อนแต่ว่าถ้าเกิดมีใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถไปเมาท์มอยกับมาดามเม้าท์ได้ที่ facebook.com/beautymouthsy นะคะ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้ที่ youtube.com/beautymouthsy และถ้าตอนนี้มาดามเม้าท์มีเว็บไซต์ของตัวเองสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลดีๆที่จัดเรียงไว้เป็นอย่างเป็นระเบียบได้ที่ www.beautymouthsy.com ค่ะและนี้น้องพิมพ์และพระพันปีและมาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ